แผ่นที่สองครับ ของพี่นิรุต อันนี้ของพี่ไพศาล นะครับ อันนี้ของที่ระลึกจากผจ.นะครับ ศูนย์ตามหนี้ของเรานะครับผจ.ปิยรัตน์นะครับ นึกว่าเป็นอะไรนะครับ <laughs> มีกระซิบกระซาบด้วย
อันนี้พี่ชายนะคะ
อันนี้พี่ชายอ้าว
พี่คะแล้วข้างบนนี้พี่จะผูกตรงไหนดีครับ <laughs> อีกสองอันเลยเนาะ
อ๋อเขาให้มาเหมือนกัน
โอ้ให้มางานนี้โดยเฉพาะเลย FC เยอะ
FC เยอะ โอ้ขอบคุณผจ.ตุ้มเลยนะครับ
อันนี้น้องรักเขาเลย
ครับอ้าวพี่ดำก็มีด้วยนะครับ
เรียนเชิญผจ.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
สมชายค่ะ